สวัสดีครับวันนี้พบกับผมอั้นพะเยาโปรโดรนนะครับอันนี้เป็นโดรน วันนี้เราจะมาใส่หัวเจ็ตของโดรนประกอบกันนะครับแต่ว่าเราจะมาใส่ของ DJI กันนะครับผมคือหัวเนี่ยปกติมันจะยาวใช่ไหมครับแต่เราทำให้สั้นนะครับแล้วก็ตัวนี้เราแกะทั้งหมดแล้วก็ประกอบไปใหม่ทั้งหมดนะครับเราใส่น้ำยาล็อกเกลียวนะครับไปใหม่หมดทุกตัวนะครับไม่ว่าจะจานนะครับหรืออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับรองรับอยู่เฉพาะของ T10 เท่านั้นนะครับ T10 เพราะว่ามันรองรับ 12 เซลล์นะครับแต่ว่าถ้าเป็นของ T30 เนี่ยจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็นหัวสั้นตัวนั้นนะครับผม ตัวนี้เป็นกล่อง IP 68 นะครับกันน้ำ68 นะครับ IP 68 นะครับเพราะว่า ในไทยเนี่ยเขาทำกล่องขึ้นมาเองแต่มันก็ใช้ได้เหมือนกันครับแต่ว่าละอองน้ำมันก็เข้าอยู่แต่ว่าตัวเนี้ย ยังไงก็ไม่เข้าครับเพราะผมใช้แล้วมันดีจริงเลยบอกต่อครับผมกล่อง IP 68 ข้างในครับ อันนี้เป็นกล่องของเมืองนอกเลยนะครับกล่องของนอกนะครับกล่องของนอกตัวนี้เลยนะครับผม ตัวนี้ใส่ได้6หัวนะครับแต่เราจะตัดออก4นะครับใช้2ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เราก็ต้องมาทำโมมันอีกนิดนึงนะครับ เราต้องมาแต่งมันอีกนิดนึงแต่งความสวยแล้วก็แต่งตัดสายออกแล้วก็ทำสายใหม่นะครับผม นะครับลำนี้ลูกค้ามาจากเชียงใหม่นะครับ ฝางนะครับอยู่ฝางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ถอดนั่นเลยสี่ตัวถอดจะได้ทำ เอาพีเอาน็อตเอาหางออกไปน็อตอีกเอา ต้องมีรู สองรูอะ รูคู่กันแบบนี้เจาะนี่เข้าไปเลยเจาะตรงๆนะเนี่ยมันต้องไปแทนกันตรงนี้เลย แล้วต้องไปเจาะอยู่ข้างบนเลย
มองเป็นรถบด
น้อย มาลองหัวเจ็ตกันนะครับที่ตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ
มันพ่นยานั่นน่ะ คุมแห้งเข้าอ่ะ
ปิดใช้งานการฉีดพ่น โหมดใช้งานการสเปรย์
ต้นนะครับ